โอ้ชุโอ้ชุ moonwalk moonwalk ถอยหลังถอยหลังโอ้โห
パパ、飴だよ。飴食べてこら、ここ。飴食べて。
あめ、はい、ありがとう。あぐ、ありがとう。おいしい。
おいしい。
シュン。
今誰が言ったおいしい。
おいしい。おお、パパ。ล้ม
うん。
危なかった。
今大丈夫だって。
大丈夫だったよ。
そう。
さあ。
これが。
ヒカルคิดถึงเมืองไทยไหม
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
คริสต์มาสทรี
ฮิคารุชอบร้อนหรือชอบหนาว ชอบ ชอบไทยหรือชอบญี่ปุ่น
パパ、これ見て。
ฮะ
ダイナソー。
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเนี่ยไดโนเสาร์ ถากไดโนเสาร์ทำไมครับคุณฮิคารุ คุณฮิคารุ ถามหน่อยชอบเมืองไทยหรือว่าญี่ปุ่น
ชอบเมืองไทย
ชอบเมืองไทยเหรอ
ชื่อมีนะชื่อ
อะไรชุ่มต้นเหรอเมื่อกี้ ปุ๊บ ปุ๊บ ฮิคารุชอบเมืองไทยมากกว่าใช่ไหม
ใช่
ทำไมครับ
บิกกี้
ฮะ
ชอบบิกกี้
บิคี beach
บิชอบบี
อ่ะ อ่าชอบ beach ทะเลสวยอ๋อเข้าใจนะ ญี่ปุ่นกลับมาญี่ปุ่นก็หนาวหนาวอ่ะเนาะเข้าใจ อารมณ์เด็ก ขอบคุณครับอุตส่าห์ทอภาษาไทย
อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้คือ อาแขวนเสื้อ
เฮ้ย
แขวนเสื้อ
อันนี้ชื่ออะไรนะอันนี้
hanger ภาษาอังกฤษ hanger โอเค
อันนี้ หิวน้ำน้ำ
หิวน้ำแล้วเหรอโอเคโอเค
น้ำ
เดี๋ยวให้ สองคน กลับมาญี่ปุ่นก็
パパ
โอเค
これ橋だよ、橋。
หนาวหน่อยอืมฮาชิเหรออ๋อそっかそっか
橋。これなんか、これ危ない橋だから、
อ่าそう
ここに、ここ、ここから。
ฮิคารุจะคัตแล้วนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
カト、バイバイか。หิวน้ำ
แขวนไดโนเสาร์ครับเพราะว่าข้างนอกฝนตก ไม่มีอะไรทำ